อุ๋งอิ๋งค่ะอุ๋งอิ๋ง
บรรยากาศการ
เอฟ ซี หลายเติบ
อย่างดี น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
บ้านแพง
เปิดเปิดประตู
เดี๋ยวจะให้น้องอิงออกมาขาย
อันนี้น้องอะไรเนี่ย
อ่ากูต้านะคะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ลูกเพิร์น
ลูกแม่หน่อย
<laughs> ลูกแม่หน่อย
ลูกพี่มิว
อันนี้ลูกพี่มิวค่ะ
เอาบ่
ลูกแม่หน่อยไม่ได้มา
เออ
มาลูกแม่หน่อยก็ได้มา
อีหลากลับบ้านมาได้นี่กลับหนองบัวลำภูมา
มาได้ครับน้องบัวลำพูห่างสามสี่กิโลนึงเนาะ
<laughs>
โอเค
เอาขายอีหลาขาย
น้องเขา
อีหลาหน่อยขาย
ต้า
ต้า จากราคาห้าร้อยเก้าสิบลดราคาเหลือสามร้อยเก้าสิบค่ะ
ลดสองร้อยเลยเหรอ
รถสองโอ้รถสองร้อยเลย
แม่นจ้ะ
เออมาใส่กันโอ้
เอ อ
อันนี้ อันนี้บอกอันที่อีหลากิน
แม่นหลายกินที่ว่าเพิ่นถามว่าเป็นหยังผิวหลาคือใส
อ๋อ
ใส นี่จ้ะ ลาใสพออันนี้
เอาบ่
เอ๊
เท่าไหร่ลูก
แม่อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลองเบิ่ง
เอาแม่แม่ประเดิม
สามร้อยเก้าสิบบาท
สาม สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
สาม
อ่าแม่
บาท
ร้อยเก้าสิบอ่ะประเดิมนะ
ประเดิมแม่ประเดิม
เอาแม่ไปเริ่มให้
ประเดิมประเดิมนะครับประเดิม
สิบซอง เดี๋ยวให้น้องน้อง เดี๋ยวให้น้องเซ็นให้ด้วย
เอาตายแล้ว น้องเซ็นให้แม่ด้วย
เซ็นเลยลูก
น้องเซ็นให้แม่ด้วย ประเดิมให้เลย
ขอขอเป็นสแกนได้ไหมคะ
สแกนเหรอคะ เอาเอาเอาสแกนเหรอ
อ่ะเดี๋ยวสแกนให้นะ
เดี๋ยวสแกนให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสแกนให้นะ
ให้นะแป๊บนึงนะ
นี่น้องเซ็นให้ด้วยค่ะ
เพราะว่า
จากจากราคาห้าร้อยใช่ไหมลูก
จากราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้น้องเซ็นให้ด้วยค่ะนี่ เออ น้องเซ็นให้ด้วย เดี๋ยวแม่สแกนให้นะลูกนะ แป๊บหนึ่ง
จ้าได้ค่ะ
คุณ นี่ค่ะ สแกนให้พ่อมนี่เบอร์
เอาสามสามห่อ
เออ เออ
ใกล้
ไกลๆเลยค่ะขายเลย
สามห่อ
กินผิว
สามห่อหนึ่งพันบาทถ้วนค่ะ
กินแล้วผิว
ขอบคุณค่ะพ่อ
แล้ว แล้วพอหมดติดต่อทางไหนคะ
ยี่สิบแพ็คใช่ไหมคะ ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะให้น้องลง
อ๋อ
แล้วก็จะไป
อ๋อ เห็นบอกกินแล้วขาวใสค่ะ อ๋อ ใช่สแกน
มีแค่นี้นะคะค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะเอาสลับนี่ค่ะ
โอ้ยกินแล้วผิวผู้งาม
กินแล้วแม่กับสิผิวงามคืออุ๋งอิงแล้วเนาะลูก
แมนแมนค่ะ กินง่ายเรากินเราก็จะผู้งามขึ้นน้องนี่แหละค่ะ
แม่ได้เป็นคนแรกเลยนะ
ได้ไม่เป็นคนแรกค่ะนี่ กินแล้วจะผิวสวยเหมือนอุ๋งอิ๋งใช่ไหม <laughs> ผิวใสใช่ไหม ทุกวัยเลยเหรอคะ อ๋อ กินได้ทุกวัยเลยนะคะ น้องกำลังเซ็นให้ค่ะ
หนึ่งพันบาทค่ะสาม
อ๋อ สแกน
ได้ค่ะ อันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
สวัสดีค่ะ สวยมาก
เดี๋ยวไปเลยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องจ่อยกับบับไก่
นี่ซื้อแล้วค่ะ ซื้อแล้ว <laughs> ซื้อแล้วสวย
ซื้อแล้วในราคา
สามร้อยแปดสิบบาท จากราคาห้าร้อย
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบเพิ่นลดให้ค่ะเพิ่นลด
ครับมีลายเซ็นอุ๋งอิงพร้อม
มีค่ะนี่
กินแล้วขอให้ขาวๆด้วยครับเด้อ
ค่ะค่ะ <laughs> เออสิบถุง สิบถุง
เดี๋ยวนี้เพิ่นผู้งามคักเลยเด้อครับอุ๋งอิงครับ
แม่ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นกูต้าค่ะ
ขาวก็เก่า
ขาวใส
นี้ปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ขาย สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่ก็แม่เอารับไปถุงนึงก่อนนะแต่ว่าแม่รับถุงนึงนะ
ต้องมาบ่อยๆเดี๋ยวจะได้ไม่วูบไปเป็นแม่
<laughs> เสียจะได้ไม่มูบใช่ไหม
แอน
เสีย เสียบอกว่าต้องมาบ่อยๆแม่เงิน เดี๋ยวนะ คุณเก็บเก็บไว้นะผู้ชายกินได้ไหมลูกยี่หล่ะ
ผู้ชายกินได้ค่ะ
<laughs> รุ่นพ่อกินปะ
จำกัดอายุไหมครับ
ไหม
สิบห้าปีขึ้นไป
สิบห้าปีขึ้นไป
อ๋อสิบห้าปีขึ้นไปกินแล้ว กินแล้วจะสวยเหมือนน้องผิวผิวใสเหมือนอุ๋งอิงใช่ไหมคะอ๋อ
น้องใส่ขึ้นเลย
น้องใสขึ้นจริง น้องใสขึ้นก็ดีค่ะ
แล้วได้เลยพร้อม
ท่านลูกเอาเนี่ยท่านรุ่นน้องออกมา
นี่ครับ
เดี๋ยวน้องจะไปไทยอย่างพี่แล้ว
เมนครับผม
เออ ลูกค้ากับบับไก่ปะเนี่ย
ได้ใจ
เคยเห็นอยู่เนี่ย
เนี่ย ลูกค้าผมเป็นไง
กับลูกค้ากับบับไก่
อ่า
อ๋อ
เมืองอุดร
นี่มาซื้ออันนี้บอกครับกูต้าบอก
ซื้อบ่ค่ะอ๋อมาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
อืม หกสิบห้าปีไปแล้วครับ
สิบห้าปีไป
โอ้
โอ้นี่คุณแม่เจ้
ยนั่นเห็นว่าเสียนนท์เห็นว่าเสียนนท์เอ
โอ้ยเนาะมามามาครับ
้ยน่ะ ของแม่ยังไม่จ่าย
ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้เขาลดเหลือราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ผู้ใดอยากลูกค้าราคาใช้สาม
ห้าร้อยเก้าสิบลดเหลือสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบโอ้ลดอีหลี
จากห้าร้อย ถนน อ่าอยู่ปันแทนเลย
ครับ
กีฬา
โอ้ยคอนเทน
เองหันมาขายทั้งนี้น้ำเนี่ยนี่
โอ้เอง
เดี๋ยวเพื่อนกำลัง
กำลังหันทางโน้นเลย
ไปละค่ะโอ้เองทั้งนี้เลยลูกอีละ
อ่าทางนี้อีกหนึ่งห่อค่ะน้อง
ทางนี้อีกหนึ่งห่อค่ะ
เอาสามเลย
สามเลย
ปลาอีกอันนี้สาม
เอง
โอ
ห่อ้
ยสามห่อเลย โอ้ยส่งหมานส่งหมาน
เส้นไหนพ่อเลย
สามสี่สิบสองพันสองพันสามร้อย
พันหนึ่ง
เออพันสอง
สามสามห่อร้อยพันสาม
โอ้สามห่อพันดิ
ใช่ค่ะ โอ้ลดลดกันน้ำอีกแล้วค่ะแมนแมนสามห่อพันหนึ่งค่ะ
ลดอีกตั้งหาก อันนี้สามหัว อันนี้สามหัว
ทางนี้พี่เขาบอกว่า
เส้นไหนแม่นะเส้นเส้นไหนแม่นะเส้นข้างหลังให้แม่
พี่ขอสามห่อค่ะลูก
เออ
สามห่อบ่จ้าแป๊บนึงนะจ้า
โอเค จ้า
นี่นี่นี่
นี่นี่
อยากได้น้ำเขา
เรียบร้อย
เอ้ยอยากได้น้ำเขา
เดี๋ยวเราไปกิน อันนี้สาม
อยากได้น้ำเขาเนี่ยแน่นี่
มา โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
นี่ไหม ได้น้ำเขาน้ำเนี้ยเห็นว่า
มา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 
รุ่นเดียวมันหมูแล้วไปกิน เอา
อีหลาเส้นไหนพอเนี่ย
เอาในน้ำแน่นี่
เส้นไหนพอเนี่ย
เอาน้ำแน่นี่นี่แม่นี่
ไปกินจริงๆมันจะได้ทำงาน เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่ง กินเขาว่าแล้วบอก
แม่มาแม่ แต่พ่อต้องแต่งหน้าต้องมานะคะรีบมานะคะ
ใช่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 
เอาเส้นให้น้ำแน่
เดี๋ยวว่าไปกินได้สี่สิบนาที
ทำไม โอ้ยเอง
เส้นให้น้ำแน่ใส่ปากกาว่าทัน
เส้นไหนพอเนี่ย
อืม นี่
ป้าพ่อโทรศัพท์พ่อ
ห้อน
<laughs>
ห้อนนี่ดี อะไรลาบายกิน
อีหลากินข้าวไป
ลาลาหันมาหาแม่แน่ลูก
ไปจำเสียงไม่ได้
เส้นในแม่น้ำเนี่ย มีหมังเขียนบ่
<laughs> กินข้าวมาไป
หันมาอุ้ยวันเผย
นี่แหละจ้ะแม่
เดี๋ยววันแรกแม่ซื้อแหนมเนืองไปฝากเด้อ
จ้า พี่ยุงอิงโอ้หมานหมานเออ
ใช่หนูนะ
โอ้ย
กำลังถ่ายวิดีโออยู่ กดเลยไหม